สวัสดีครับ พบกับผม PA_SBY นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ bramble นั่นเองนะหรือ bramble ตัวนี้ก็เป็นตัวแท้งนะครับ เป็นตัวแท้งที่แบบหลังเกมนะเวลยี่สิบห้านะ ยังไงก็ ห้าพัน up เลือดนะ โคตรตึงตัวเนี้ย โอเคแล้ววันนี้ก็อยู่เป็นเลนกลางครับ มาดูฝั่งของฮีโร่กันบ้างครับผม ฝั่งผมก็จะมี bramble นะครับ คือตัวผมแล้วก็อัมมันลา บุสแวก วินดีเกเตอร์ แล้วก็เลวานอมนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราก็จะมี วาเดน เคน มูนควีน เดโวครับ แล้วก็แพนด้าครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ อ่าครับผม ก็ฟาร์มกันไปยาวๆก่อนนะครับช่วงนี้
ศัตรูหายไป
หืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ショーが始まるよ。
อันนี้มัน ลาล่าง เฮ้ย ไททันโคตรเฟี้ยว ยังเอา เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย ต้องจัดแล้วอย่างเงี้ย เจ๋งๆ เรียบมา เฮ้ย รัดคลิปสู้แพนด้าไม่ได้เลยเว้ย อยากอยากดูดิ
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
ล่างมีประเด็นกันอีกแล้วครับตรงนี้ เอาว่า ดู เวอร์จัดแพนด้ามึงอ่ะ โดดเล่นอีกแล้ว
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ไปบนครับดู
ศัตรูหายไป
เฮ้ย ล่างแม่งมาจาก
บ้า
เอาวะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮดว่ะเอ้ยเอาวะ เอาดิ มาดิ มาเออ เออ ไม่ไหวนะแพนด้า ดูดิเราตีโคตรเบา เฮ้ย เออ เกือบกุ้ย กลับบ้านครับจังหวะนี้ แล้วล่างเหมือนจะมีประเด็นครับจังหวะนี้ เอาเรื่อง ก็ไม่ไหวครับจังหวะนี้ อ้าวลุนปลอมอย่างงี้ก็สวยเลย ดับเบิล อืมเหมือนล่างจะมีประเด็น เร็วมาวะ
Definitely. Woo, man, it reeks over there.
หลังป้อมก่อนมันดึง
Hey, don't
เดี๋ยวฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นนะนะ
Definitely. I love it.
อ๋อจังหวะนี้วาร์ปล่างครับ อุ้ย มาครับ เอาเชี่ยมาเด้มาเด้มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอกินข้าวหรือแดกตีนดีกินข้าวหรือ กินข้าวหรือแดกตีนดี โอ้ย วาร์ปช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคผมจะบอกทริคของการเล่นกลางง่ายๆนะก็คือ ถ้าเพื่อนเราไม่บวกเราก็ไม่ต้องไปนะก็คืออย่างน้อยเราอยู่กลางเนาะเราพกวาร์ปไว้อันหนึ่งเราเดินไปไม่ทันอย่างน้อยเรายังวาร์ปทันเออ อันนี้คือทริคของกลางเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยอย่างบนเนี่ยโอเคมันเอากันเนี่ยผมไม่มีวาร์ปผมก็แค่ไม่ไป ส่วนเรื่องโดนเพื่อนด่าก็ว่ากันอีกทีเนาะ เนี่ยอย่างอันนี้คือฝั่งนู้นมันมาลึกแล้วไงผมก็เข้าเลย เนี่ยอย่างอย่างนี้ เอาครับจังหวะนี้ พ่นขี้ไปครับ โดน ทุบเออมาเด้ แล้วพอเสร็จเราก็วิ่งกลับไปกลางต่อแค่นี้แค่นี้ครับหลักการง่ายๆมาล่างเอาครับเราจะไปช่วยล่างกันดีไหมจังหวะนี้ไปครับ อ่าอย่างน้อยน่าจะไหวอยู่ กลางไป
Hot streak.
ได้สองก็เปล่า
ศัตรูหายไป
ไม่ได้นะผมมันนอกจาก เห็นไหมก็ประมาณนี้เรามีวาร์ปอันหนึ่งแล้วก็ชื่นใจ
Hey, one of your structures is under attack.
ออกมาเป็นเกราะท้อนนะครับ เราไม่มี damage เราก็อาศัยจากมันตีเราแล้วเจ็บเองแค่นี้แหละ อธิบาย skill คร่าวๆกันไหมครับก็คือ skill หนึ่งก็คือมันจะเป็นการพ่นขี้ไปเนาะพ่นขี้ไปด้านหน้า skill สองก็คือ
ตายแอดแลดสองเลย
พัน พันรอบเราหรือเพื่อนเรานะครับก็คือจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นประมาณนี้นะส่วนอย่างอื่นนี่ผมไม่แน่ใจนะ ก็รู้คร่าวๆแค่นั้นส่วน skill สามก็คือยิ่งฝั่งตรงข้ามเลือดเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นครับส่วน ulti ก็ปลูกต้นไม้ครับก็คือต้นไม้ก็จะช่วยเราตีซึ่งโกง มากครับ
Hey, one of your structures is under attack.
ใครที่อยู่รอบต้นไม้ก็ จะเดิน slow แล้วก็จะ warp ไม่ได้หรือจะ blink ไม่ได้อะไรก็ประมาณนี้ว่ากันไป เอาว่าเข้าเลยเพื่อน
บินเผามันเลยสู
ใส่ ได้สองมาเนี่ยได้สองได้สองได้สอง
Care.
สวย
Someone likes to get spanked.
จริงๆตาตอนนี้ผมตั้งใจจะเล่นโนแมดนะครับแต่ฝั่งนู้นมันบอกว่า ให้เอาตัวถึกๆมาหน่อยเงี้ยผมคิดไม่ออกผมก็เลยเอาตัวนี้มาจังหวะนี้ เลโอนอร์โดน ไม่รอดนะครับเลโอนอร์ เดี๋ยวเลย
Hey, one of your structures is under attack.
เฮ้ยกูโดนอะไรวะอ๋อโดนหมอย นั่นมันได้ก่อน อ๋อมันวอดตรงนี้เอ้ยเอากลางแล้ว ตึงไปเปล่า เออ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาเรื่องชาติ มาเด้ มาเด้มึงจะเอา ทีมกูอ่ะ อ่า หืม เฮ้ยตีโคตรเบา ใช่ นะครับจังหวะนี้
ตายแอดแรกสองเลย
ทุบต้นไม้ป่ะครับไม่เอาไม่ได้ตายเลยนอนตาย
Is it too hot for you?
ทุบไป ต้นไม้ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องห่วงอันติ skill นี้ใช้ใช้ไปเลยไม่ต้องห่วงครับ กูแบบโคตรเจ๋ง เสียงแม่งโคตร เฟี้ยว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มาเป็น double นะครับ
Happens. I love it.
ช็อตนี้โดนกูละมึงเอ้ย มันเถอะ คือไม่มี ulti นะถ้ามี ulti เนี่ยเข้าเลย
Final round.
เอาบวกกันแล้วครับจังหวะนี้ warp ครับ มามามาแรงเลย มาครับจังหวะนี้
กันสิอ่อนปานนี้ไปขี้ข้อกันมาโลด
จะได้กลับไหมครับจังหวะนี้ เดโวยังไงก็ไม่รอดเอาได้ไป โดนสกิดต่อมน้ำเหลืองไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตายแอดแรกสองเลย
เฮ้ยเรโอนอร์ก็เอาสุดว่ะ
It's cute you're still trying.
เรโอนอร์ไม่เอาเรื่องจัด เฮ้ยเกินไป
ปีนเข้ามันเลยสู
โอ้โห สุดจัด มาแล้วครับจังหวะนี้มาเดมาเดมาเด มาเด ไปที่สุดท้าย เฮ้ยตายว่ากู
It reeks over there.
รอดนะครับ
Simple enough.
โอ้โหได้มาเป็นลูรีเจนอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลับบ้านครับบวกกันต่อ
Regeneration. Hey, don't push.
เอาครับลารอให้ครับจังหวะนี้ลาเป็นเหยื่อล่อให้ครับ
Kongor has been slain.
แต่เราตีของได้ครับของอ๋อแต่ว่าจังหวะนี้อย่างนี้ก็ไม่เหลือดีครับช่วยไม่ทันอ๋อมีเกิดนี่ว่าลืมไปอืมเกิดไปแล้วแม่งเสียงเจ๋งว่ะเอาว่าเลวานอไปแล้วครับเลวานอจังหวะนี้มาครับเราก็ซ้อนเลยครับ
ไม่มันแม่นบ่
ได้กลับสักตัวก็ยังดีครับได้ครับไว้เฮ้ยลากูตายเฮ้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
บล็อกแม่งรี เจนเลือดยังเกินไปเราไปวับกันบนครับทุกคน
Have destroyed a Legion tower.
อ่ะก็หนีไปได้ครับไม่เป็นไรครับเราก็มาเคลียร์คีบครับได้มาเป็นทางด้านของ double damage นะครับผมจังหวะนี้เฮ้ยไปครับเพื่อนติ๊กหมูนะครับจะรอดไหมจังหวะนี้เฮ้ยแรงเกิน
ห่วย
อุ๊ยสวยเฮ้ย
มันก็เป็นจังซั่นน่ะ
อย่างนี้ก็มาเด้มาเด้กลาง ulti ครับ
ไอแอดแรกสองเลย
สวยกลาง ulti ช่วยเพื่อน
คือสมาเก่งเรียนบ้านเรียนเมืองเพื่อนแท้แต่สิอ่อนไปนี่กูขี้คอกันมาโลดไปเลย
เฮ้ย
I like it.
ขอแล้วกันตัวนี้ โอ้โหลากูแลกไปหนึ่งหนึ่ง ครับจังหวะนี้
Did you forget the safe word?
แต่มันสุดจริงมันเอาในป้อมนะเว้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เสียงมันเฟี้ยวจัดเฮ้ยมึงก็สุดเกิน
ถอยไป
ก่อนถอยก่อนเพื่อนมึงก็สุดไปจะรอดได้ยังไงเราจังหวะนี้ยังไงก็ไม่รอดครับมันมีเกิด
ปาดบักคำน้อย คือมาเก่งคักแท้
เอามี
แต่สิอ่อนไปนี่กูขี้ข้อกันมาโลด
จังหวะไฟกันเล็กน้อยครับตรงนี้ส่วนเราเก็บรูนไปก่อนป้อมครับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
จังหวะนี้โดนลุมครับ มาเด้มาเด้ แต่เรากลางอันติพลาดไปครับไม่เป็นไรครับล่างบวกกันอีกแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เอาไงลากูโหดอยู่ลากูโหดอยู่ มาครับ มา ไม่เป็นไรเราเอาสุดเว้ยเราเอาสุดเหมือนกัน มาเด้ ไปครับเอ้าโดนคนหน่อย มาเด้ เอาให้สุดครับทุกคน
ตายแอดแลดสองเลยปีนเข้ามาเลยสู้สิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
ไม่ต้องกลัวครับ
กะสิอ่อนปานนี้ไป
It's cute you're
ไม่
ขี้ข้อกัน
still
ตายสักตัวเลยครับ
มาโลด
trying.
จังหวะนี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอ๊
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
ได้มาสองตาแล้ว เอ้าเร็วนะก็เอาสุดว่ะ ชนะแล้วปากดีอย่างชอบโอ้โหมี skill ปากกันเล็กน้อยนะครับ จังหวะนี้ เร็วนอกูสุดเอ้ยเร็วนอลากูก็สุดไป โอ้โหจังหวะนี้โดนลุมครับทุกคน มา มานะไม่พอ อย่างนี้ก็เสร็จเลยครับจังหวะนี้ มานาไม่พอ
ตายแอดแลดสองเลย
เรวนอกูสดว่ะ
กระดอกกระเดียแต่สิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสามกะสิอ่อนปานนี้ไปขี้ข้อกันมาโลด
ตามเว้ยตามเว้ย เอาโดนหมอยดึงไว้ก่อนนะครับโดนครับจังหวะนี้อย่างนี้ก็ไม่รอดครับ
กูทำมาเก่งลืนบ้านลืนเมือง
น่าจะรอดยาก โอ้สามทีหาย
ขอสีคัก
ตัวหนึ่งจะได้แล้วครับจังหวะนี้ ตัวเดียวแอนนานะครับ โอ้โหมีการชมกันเกิดขึ้นนะครับผมกลางมึงเล่นดีหรอก ฝั่งนู้นชมกลางนะครับอิอิมาด้วยนะครับจังหวะนี้
The Legion have destroyed a Hellborn barracks has been destroyed.
อ๋อไม่มีใครเปิด ปากแม่งสุดเกิน
A Hellborn barracks has been destroyed.
มาครับ มาเราไปช่วยกันครับเหมือนจะมีประเด็นครับอือลาผมเอาสุดครับทุกคน อืม อืม อ๋อเร็วนอเข้าครับจังหวะนี้แล้วตัวผมกำลังวิ่งไปนะครับอืม ตึงจริงๆเร็วนอผมสุดจัด
It's cute you're still trying.
ไหวครับจังหวะนี้
กะสิอ่อนปานนี้ไปขี้ข้อกันมาโลด
แม่งเพื่อนเพื่อนบวกกันโอ้โหจังหวะนี้ลาโดนหนึ่งก็ไม่รอดครับจังหวะนี้ ครับแตกครับไม่เหลือดันครับดันดัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ครับแตกไปหนึ่งป้อม จะสามทางหรือเปล่าครับ จังหวะนี้มาเลยครับ เข้าเลยครับ จังหวะนี้ ทุบทีนึงอย่างแรงครับเห็นไหมครับฝั่งตรงข้ามเลือดเยอะเราก็จะยิ่ง ตีแรงครับ
Hellborn Barracks has been destroyed.
โอ้จังหวะนี้โดนดึงไปครับ ไม่รอดครับ จังหวะนี้
Hellborn Barracks has been destroyed.
เอาเป็นทางด้านของมีแต่ชมฝั่งตรงกลางก็คือผมนั่นเองครับ แล้วก็เลวานอร์แล้วกูล่ะ ดีครับ ครับเป็นทางด้านของบูสแบกนะที่บอกครับ มึงอ่อนไงนะครับ เลยแพ้ แล้วก็มีการปากดีกันอีกแล้วนะครับ มูลบอกงั้นงั้นเลนออ๋อหอ
I'm just a mean green
อ่าครับทุกคน เอาเลวานอโดนครับ จังหวะนี้จะรอดไหมหรือเปล่าไม่รู้ครับ อือหือดึงไประหว่างกลางไปครับกลัวครับ จังหวะนี้ ไปครับ จังหวะนี้เพื่อนเข้าครับ กลางอันตีหรือเปล่ากลางอันตีครับผม แล้วก็ทุบครับไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ อื้อหือ จังหวะนี้เอาสุดครับผม ได้เปล่าครับ เลวานอแรงมากครับ จังหวะนี้ แล้วก็จบเกมครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้คือผมเล่นเองนะครับผม ขอบคุณครับ เราจะได้เป็น เอ็มวีพี
Did you forget the safe word?
แล้วเปล่าครับผม ได้มาเป็นสามไลค์นะครับ เป็น เอ็ม วี พี ครับผม ครับ
For the groupies!